มากินกันเลยค่ะมากินกันเลยค่ะผัดซีอิ๊วกุ้งผัดซีอิ๊วกุ้งนะคะร้านแคนนาบิดแคนนาบิดอยู่ทางเดินใบหยกหนึ่งไปใบหยกสองบ้านเลขที่หนึ่งสองศูนย์ทับหนึ่งหนึ่งสองก๋วยเตี๋ยวหมูก๋วยเตี๋ยวไก่ก๋วยเตี๋ยวเนื้อก๋วยจั๊บหมูกรอบมาทานกันได้เลยนะคะ เปิดทุกวันค่ะสิบโมงเช้าถึงหกโมงเย็นนะคะ สิบโมงเช้าถึงหกโมงเย็นมานั่งกินที่ร้านก็ได้ค่ะมีที่ให้นั่งกินค่ะหรือว่าจะสั่งไปกินที่บ้านก็ได้ค่ะรถคิดตามระยะทางนะคะโทรมาเลยค่ะศูนย์ แปด หนึ่ง หก สาม ศูนย์ สี่ หก สอง สองนะคะ ไลน์ แอด ลีน่า ดอท แก๊ง ไลน์มีแอดค่ะ at sign นะคะ L E E N A dot ก็คือจุดนะคะแก๊ง G A N G แก๊งนะคะ แอด ลีน่า ดอท แก๊ง แอด ลีน่า ดอท แก๊ง ไลน์ชื่อข่าวโหดค่ะโทรมาเลยค่ะ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก สาม ศูนย์ สี่ หก สอง สอง ร้านแคนนาบิดแคนนาบิดแคนนาบิดจ้า มากินกันจ้า ผัดซีอิ๊ว อืม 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 อร่อย ผัดซีอิ๊ว เส้นใหญ่ผัดซีอิ๊วค่ะ อืม เส้นใหญ่ผัดซีอิ๊วกุ้ง อ่ะอ้ำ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 แม่ป้อน กินเลยจ้าอ่ะนี่กุ้งจ้าอ้ำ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  มนัสนานมากินแล้ว เส้นใหญ่ผัดซีอิ๊วกุ้งเส้นใหญ่ผัดซีอิ๊วกุ้งค่ะ พี่นกครัวดอกไม้ป่ามากินด้วยกันค่ะพี่นก เส้นใหญ่ผัดซีอิ๊วเส้นใหญ่ผัดซีอิ๊วกุ้งจ้าพี่นกร้านครัวดอกไม้ป่านครปฐมมากินด้วยกันนะจ๊ะ อืม มากินได้นะจ๊ะสิบโมงเช้าถึงหกโมงเย็นทุกวัน ร้านแคนนาบิดแคนนาบิดเป็นตึกแถวหนึ่งคูหาอยู่ทางเดินระหว่างใบหยกหนึ่งไปใบหยกสองบ้านเลขที่หนึ่งสองศูนย์ทับหนึ่งหนึ่งสองจ้า ก๋วยเตี๋ยวหมูก๋วยเตี๋ยวไก่ก๋วยเตี๋ยวเนื้อก๋วยจั๊บหมูกรอบนะจ๊ะมากินได้เลยจ้า อันนี้ผัดซีอิ๊วกุ้งจ้า โทรมาก็ได้นะจ๊ะ ส่งได้ค่ารถคิดตามระยะทางศูนย์ แปด หนึ่ง หก สาม ศูนย์ สี่ หก สอง สอง อืม ไลน์มาก็ได้นะจ๊ะ แอท ลีน่า ดอท แก๊ง แอท ลีน่า ดอท แก๊ง ไลน์มีแอดจ้า L E E N A dot จุดอะแก๊ง G กู G A N G แก๊งไลน์ แอท ลีน่า ดอท แก๊ง แอท ลีน่า ดอท แก๊ง ชื่อไลน์ข่าวโหดจ้า